ไหนไหนทำอะไร ไหน อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะโอ้ย อะไรนะ โอ้ย นั่งคอยเหรอ นั่งคอยนี่เหรอ อ่ะ ให้ อ่ะ Dollar ครับ ไปแค่ขี้ตาด้วยนะ ขี้ตาหมา หมามอมแมมเอาขวดอะไรมาเล่นนะฮะ รู้ป่ะป่องอะไรนะ ป่องอะไรนะฮะ เอาป่องของใครมาเล่นนะของป๊าป๊าป่ะนะฮะ ของป๊าป๊าป่ะนะ อ่ะสนุกเหรอ อาวัน อันนั้นละ สนุกเหรอ แทะเก่ง อย่าไปเลียสิสกปรก มันเขี้ยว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  ไปแล้วนะมีไปนอนแล้วนะ โอเคป่ะ โอเคป่ะมีไปนอนแล้วนะไปนอนแล้วนะคะ ไปนอนแล้วนะ ไปนอนแล้วนะ Dollar เฝ้าบ้านให้มามีนะ แหมไม่ได้สนใจเลย นอนเฝ้าใช่ไหมฮะ นอนเฝ้าใช่เปล่าเราอ่ะฮะ ไม่สนใจเลย ไม่ได้ของเล่นเราไม่สนใจเลย ล่าครับ แล้วพรุ่งนี้ไปหาพี่ยักษ์เปล่า ฮะ อุ้ยฝาหลุดแล้ว แน่อย่าไปกินอย่าไปกิน พรุ่งนี้ไปหาพี่ยักษ์เปล่าเล่นกับพี่ยักษ์ไหม ฮะเล่นกับพี่ยักษ์เปล่า เล่นกับพี่ยักษ์เหรอ อ่ะ อ่ะ ไหนดูสิ ไหน เอาแม่ ขี้ตาหมา โอ้ย เอ็นดู เอ็นดูเด็ก 1 ขวบ เด็ก 1 ขวบ โตเป็นหนุ่มแล้ว โอ้ย โตเป็นหนุ่มแล้วอะ ขี้ตาไม่แก่หน่อยอะฮะ ไอ้อ้วน ช่วงนี้โครงการบ้านเขากำลังทำข้างบ้านนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีฝุ่นเยอะหน่อย ไอ้เจ้านี้ก็ขี้ตาออกทุกชั่วโมงนะคะ <laughs> ใช่ไหม ไอ้อ้วน อ่ะ อ่ะ มองไปเห็นหน้าที่ไรก็ โอ้ ขี้ตาอีกแล้ว ขี้ตาอีกแล้ว ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่ไหม พอแล้ว ชอบอะไรที่มีเสียง กัดขวดน้ำอย่างนี้ ชอบเหลือเกินอะไรที่มีเสียง อะไรที่เสียงรบกวนชาวบ้านชอบมาก ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวมันโดนโซฟาป๊านะ ป๊าตีแล้วนะ ไปยัง ไปยัง หืม อะไรนี่ กวนอะไรนี่ ฮะ กวนอะไรนี่ เอานี่เหรอ ง่ำ แนม อย่างเงี้ยมือเมีย โอ๊ย โดนขามิ โอ๊ย โดนขา โอ๊ย โอ๊ย ข้าไม่อยากโดนกระป๋องเน่าน้ำยาย อี กระป๋องเน่าน้ำยาย อี กระป๋องเน่าน้ำยายของดอลล่า เอ้ย นี่ขอ อ่ะ ไป นี่ไปนอนเลยนะ ไอ้เจ้าดอลล่า ดอลล่าครับ นี่ไปนอนแล้วนะ นี่ไปนอนแล้วนะ ไอ้หูนี่นะ <laughs> มันยาวเกินไปหรือว่าอะไรฮะ มันชอบเอามาใส่ปากคนอื่นนะ หูนี่นะ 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 มันชอบเอามาใส่ปากคนอื่นนะ เอามาเนี่ย เอามาเนี่ย มาวาง มาวางให้เขวี้ยง ไป ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายก่อน นั่งลง นั่งลง บ๊ายบายก่อน อ่ะ ขอมือ ขอมือ ขอมือก่อน ขอมือ ให้จ้า บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบาย